ไอ้ดรอปน่าจะเจอกับซิกซิกป่ะซิกเอ้ย LK คลองอยู่นี่ รู้สึกว่า LK
บ้านนะเหมือนมีตำรวจอยู่แถวบ้านเรากัน
เฮ้ยโอเคเต็มเลย
เฮ้ยสูตรสาวอ่ะสูตรสูตรขาวอ่ะ เอเคสูตรขาวอ่ะเฮีย
เราไม่คาดเข็มขัดละเพื่อ
พี่เดียอยู่ไหน
เพื่อนเราอยู่ไหนครับลุงเพื่อนเราอยู่ไหน
ไม่ว่าอยู่ฝั่งโน้นไงฝั่งขวา
ซิกซิก
ไม่ขวาอีก
สามเดือนแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแหละ
เฮ้ย เฮ้ยขับนี้เป็นไง
รอเลยว่ะพี่
อยู่ตรงนี้ปะ เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเล่นเกมขับรถกัน เซิร์ฟ
ครับลุง
เล่นเกมขับรถกัน
มันเล่นได้กี่คน
อู้เยอะ เดี๋ยวกูพาไปไฮเวย์ เดี๋ยวกูพาไป
ก่อนนะปะล่ะ
เดี๋ยวกูพาไปนี่
ก่อนนะปะล่ะ
พาไป ประเทศไทยก็มี
ไปดิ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 ลุงเล่นก็เล่นมาดิลุงอยากเล่นใช่ไหมล่ะมาดิ
แต่ถามพี่เปาก่อนว่ามันเซ็ตเท่าไหร่
ผมไปดูของพี่คิวมาลุงไปยืม
ไม่กูไม่ได้เป็นแบบนั้นกูไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไปยืมเขาตีสามตีสี่แล้วจะหัดรถให้ได้เลยเหรอเอาเอาฟอร์ดพ่อผมไปขับไป
ไม่กูขับแล้วกูก็ไปขับแล้วมันขับได้แต่กูอยากมันไง อยากแบบได้คิว feel ขับสามสี่จริงๆอ่ะ แต่ว่ามันใส่เกียร์ไม่ดับอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเยอะจัด
แต่มันต้องดับนะมันต้องดับนะมันต้องดับนะ
เฉยๆเลยครับบอลก็เออ
ผมว่านะยากที่สุดของการขับรถมีคลัตช์คือจอดค้างบนสะพานที่มันชันอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วรถมันจะไหลไปโดนรถหลัง
อุ้ย ยาวกันแล้วว่ะ
เอา
ไปปล่อย
มันโชว์ศักยภาพเลยอ่ะโชว์โชว์สีสูตรเลย
ใจเย็นใจเย็น
ลุงสวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ช้างมึงดูดิมึงดู LK ดิจะทำให้มึง
ไหวไหวไหวสู้ไปสู้ไปไหวไหว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นซิกซิกชุบเพื่อนค่อยๆเล่นเว้ยค่อยๆเล่น
ชุบเพื่อนด้วย
ค่อยๆเล่นซิกซิกไม่กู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 
นี่แทงลุงกูเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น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 ไอ้เหี้ยกลับมาใจเย็น
เข้ามาเข้ามา
ไปไป
ซิกซิกค่อยๆเล่นดิมึงไหวบางโคมึงไหวมึงไหวบางโค
เพื่อนไปตรง
เชี่ยมึงไหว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 เว้ยมึงไหว
ควาย
มึงไหวแล้วมันโง่ไอ้เหี้ยโอเคมันโง่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
บางโคแดกยาดิน้องแดกยาดิกันเนเตอร์ไปไหนอะบางโค
กินแล้วครับกินแล้ว
มึงจะบุกลึกทำเหี้ยอะไรล่ะมึงชุบเพื่อน
มึงก็แดกก่อนวิ่งดิเหี้ย
ใครอ่ะพี่จุงจี้ออกมา พี่จุงจี้เอามากี่ตัวแล้วนะ
จุงเมียหิวดิเสียหน้าจัดไอ้เหี้ยเสียหน้าจัด
เอามาเอามามึงไหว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 สองหนึ่งมึงก็ไหว
ไหนมึงบอกชนะแกโอเคไหนมึงบอกชนะแกอะไร
ไม่ชนะมึงอยู่แล้วมันมโนมันมโนไอ้เหี้ยโอเคมันมโน
ไอ้ช้างโดนตอแหลไอ้ช้างโดนตอแหล
ไอ้เหี้ยมึงโม้นะ
มันมโนมันมโนมันมโนไอ้เหี้ย ไหวมึงไหวคิวบอกแล้วมึงไหวคิวมึงไหวคิว
ข่าวลงโคตรเยอะ
เดี๋ยวเรา
เยอะเลยอย่างเยอะ
ร้อยมัน reset ก่อน
หมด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 
ร้อยมัน reset ก่อนร้อยมัน
ร้อยเขา reset ก่อนสูตรไม่ออกอ่ะ
ทับคืนทับคืน
เออแต่สีมันคล้ายกันจริงนะตอนมืดอะครับน้องๆ
เก็บเลยเพื่อน reset กันอยู่เก็บเลย
เพื่อนด้วยนะ ไม่ไม่รอร้อยเขา reset ก่อน
ขอโทษขอโทษ
จุงจีเขาไปเอาสามคนนะเมื่อกี้
พี่อันนี้อันนี้ปั๊บได้พี่ใน
พร้อมยัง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 อ่าพร้อมแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่รอเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่น้ำใจนักกีฬาไอ้สัตว์ แล้วใครเป็นใจวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูสารอพวกมึงนะกลับเข้ามาเล่น
ไม่เห็น
มองไม่เห็นใครเลยเหี้ยใครเป็นใครวะไอ้สัตว์
ก่อแดงก่อแดงก่อแดงพวกมันก่อแดง
ตายหนึ่ง
สวยเจ๊
โทษโทษเหี้ยเธอหัวเธอหัวแข็งไปเปล่าเธอหัวแข็งไปเปล่าเธอหัวแข็งไปเปล่า หัวแข็งไปเปล่า
ธรรมดา
สวยว้ามาเลยบายเปล่า ว้าไปเลยเปล่าเซิร์ฟ
เปล่าเกินไปเปล่า
ช้างในมัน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 ใหญ่มันเลย
ตีหัวทีมมาตีหัวทีมมา
ตาย ไหวเปล่าไหวเปล่าไม่ได้ชุบเลยนะไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยไปชุบไปชุบบูทหน่อย
ยืนให้บูธพอยืนให้บูธพอ
ไหว
ไม่ไหวจริงๆไม่น่าไหว
แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
เอาพี่ว่าพี่ว่าโอ้โอ้เออ รับต้นรับต้นไปเตะรับต้นไปเตะรับต้น
มอบเลยมอบ
มอบไปไหนมอบ
ไปไหน
มอบอยู่ไหนมอบอยู่ไหนมอบอยู่ไหน
ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยอ่ะ
ตาย จะเก็บเลย
ดำกลืนดำกลืน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ มีเยอะแล้วมีเยอะแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ชุบสวแล้วชุบสวแล้ว
ใช้คนเดียวใช้คนเดียวใช้คนเดียว
เอ้ยเฮียก่อนเฮียก่อนลูกปากก่อนลูกปาก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาทำหายใจของฉันได้เป็นแรงหนึ่งต่อไปครับ
ชุบแล้ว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 
แล้วกล่องไอ้ดับกับเขาอะไรสำคัญกว่ากัน
กล่องไอ้ดอกสิครับเพื่อนก็กล่องไอ้ดอกสิครับเพื่อน
กล่องไอ้ดับกับเขาอะไรสำคัญกว่ากันหรอก
ล่องไอ้ดอกสิครับเพื่อน
ไอ้เมาอยู่ไหนไอ้เมาอยู่ไหนอะไอ้เมาอยู่ไหนอะ ไอ้เมาอยู่ไหนวะ ไอ้เมาอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่
นี่ป้านี่ป้าอันนี้ป้าม็อกอะ
มัคคาลาตื้อ
ค่าชุบต้องกระทืบ แอล เค นะไอ้ม็อก ค่าชุบต้องกระทืบ แอล เค นะ
โอ้โหลุงผมยังไม่ได้ฟื้นทรัพยากรเลยดิ
โอเคโอเค
เป็นเยอะมาก
ไม่ไม่แบบวิ่งวิ่งหันหลังให้อยู่แล้วนี่นะครับโบ๊ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วถามไปจุงได้
ไม่มีแล้วเราซ้อมมันมาซ้อมกันมา
คอมโบแอปแอร์
ซ้อมมันมา
ก็เอาไอ้เงี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงยังไงพวกมึงยังไงไอ้สัส
ขอโทษครับ
เหี้ยมีคนเยอะกว่าด้วยเนี่ย
ผมขอชุบ แอล เค ขึ้นมาเล่น
เหี้ยอะไร มึงมามึงก็หมดแล้วไอ้ควาย
ครับ
ฝึกเยอะเลยฝึก
โอ้โดนเหี้ยรับไม่ได้ว่ะ
มึงชนะจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงใส่สูทขาวนี่มึงเป็นศัตรูกับสูทดำเลยนะรู้ปะเนี่ย
อ้าวไปเปลี่ยนสีสุด เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ
ฝึกเยอะจริงๆดูดินอนเป็นผักเป็นปลาเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
เราไม่ได้
แล้วตอนนั้นมึงชนะได้ไงตอนนั้นมึงชนะได้คนมันน้อยเหรอ
ไม่ใช่ครับชิงเปิดก่อนครับ แต่อันนี้มันพลาดไปหน่อยครับโอเคครับฟุกก็ได้ครับพี่อาตี
เขาไม่มีชักหรือเปล่า
เขาไปตายกันลึกเกิน
แต่กี้ชักก็ช่วยอยู่นะกูเห็นชักช่วย
ช่วยหนึ่งเม็ดช่วยหนึ่งเม็ด
มึงเคยเห็นเจเกนคอปปะไอ้เหี้ยชักตะกี้นี่แหละเจเกนคอปอ่ะ
เอ้ยแต่ลุงเอ้ยลุงหน้าเหมือนเจเกนคอปว่ะพอพูดถึงเจเกนคอปปุ๊บลุงหน้าเหมือนเจเกนคอปเลยอ่ะ
พี่กูเอง
ใช่หรอ
อ่ะพี่อยู่พี่พี่ไอ้นี่
เอ้าลุงก็เป็นรับลังนิกก็ดิใช่ป่ะ
คนอ่าพี่พี่คนละพี่คนละแม่คนละแม่
ไอ้กดตะโกนนี่กูวิ่งออก
ลุงชื่อเจเกนอะไรลุงชื่อเจเกนอะไร
เจเกนแม็กอะ
เจเกนแม็ก
ว่าจริงอ่ะ
เป็นน้องเจเกนคอป
ใช่ไอ้เบิร์ดมึงทำอะไรเนี่ย
วงมาแล้วไง
ไม่ได้
ไปช่วยพี่โนพี่โนโดนตำรวจ
ทำไมอ่ะ
ใช่ก็ตำรวจมัน reset อ้าวก็เมื่อกี้เราเราออกมา airdrop หมดไงเมื่อกี้
เอาเหรอ
อ้าว
ใช่ตำรวจมัน reset หมดเลย
เออดีไอ้เหี้ยหลุดด้วยเลย
อ่าตีตัวหลุดวาโคจูนย่างวาโค
โดนขอกลืนเลยอ่ะโดนระเบิดสตันทีเดียว
มีขายนะเอาเปล่า
ไม่รถสี่มึงได้อะไรที่มันแรงๆมาบ้างไอ้มาโค
นี่ไงคันนี้ไงคันนี้คันนี้
ไม่อันนี้คันเดียวที่กูรู้ไอ้ที่กูเคยขับอยู่มันโคตรแรงมันเลี้ยวดีเลย
ที่เพิ่งได้ใหม่มายังยังไม่ได้จูนครับไม่มีกล่อง
โอเค
ของดีๆทั้งนั้นแต่ละอย่าง
ขอบคุณด้วยนะครับต้อมไม่พอไอ้เก๋อะเต๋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 ไอ้บัตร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 
มันก็จะไล่พวกอย่างนี้ไม่ได้ไงเออ
ซื้อเกมพวงมาลัยมาเล่นกันดิ
ไอ้ละกูจะวางไว้ตรงไหนของบ้านกู
ไม่เอาวางไว้หน้าคอมไงตอนเวลามึงเล่นเสร็จมึงก็ถอดออก
อันนี้ยังไงไม่เข้าใจ
ก็คือเวลามึงจะเล่นใช่ไหมมึงก็มาเสียบเวลามึงเล่นเสร็จมึงก็ถอดออก
วางไว้ตรงไหนไม่มันอันใหญ่ไม่ใช่หรอ
ไม่อันใหญ่ไม่อันใหญ่ก็คือซื้อแค่คลัตช์เกียร์แล้วก็พวงมาลัยมันก็เสียบได้เลย
ก็เป็นโต๊ะนั่งถูกไหม
ไม่ใช่โต๊ะมันเสียบที่โต๊ะคอมมึงนั่นแหละ
คือเล่นอันเดียวกับคอมเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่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 
เอ้ามันไม่ได้เหมือนตู้เกมที่แยกออกมาหรอที่
ไม่เหมือนไม่ใช่
คิวเล่นอะ
ไม่ใช่มันคนละอย่างกันมันคนละอย่างกันนี่มันของ Logitech
มึงเคยเห็นอันนี้ปะที่แบบใน YouTube อะ
อ้าวเห็นไอ้โยกโยกอะกูไม่เล่นอันนั้น
ทำไมอะแบบจอไปด้วยอะ
ไม่ work
เอาสมจริงไง
แพงไปซื้อกระบะมาขับดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ
เออมึงไม่ซื้อกระบะมึงไม่เช่ากระบะมาขับถ้ากันว่า
ใช่พี่เวลา
มึงอยากลอง
สมจริงกว่าเฮียสมจริงกว่าเยอะ
เออเออเออ get get get
เออก็ซื้อธรรมดาพอแล้ว
เย้หมอมึงอย่ามาแอบเก็บดิ
แกเก็บอะไร
ไปเก็บอะไรวะ
มันจะเก็บ airdrop
airdrop มาดิ
เฮียจัดเลย
ได้เหรอ
ขนาดลุงชุบ
ผมจะกล้าเก็บไม่ยืนกันขนาดนั้น
มันมามัน
อันนี้ใครไปคิว
ปะ
มึงไงมึงไงมึงไงมึงอ่ะมึงอ่ะมึงโดนกูแน่กูบอกให้มึงโดนกูแน่
ลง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 วันนั้นอ่ะกูเมื่อวานไม่ใช่วันนั้น
ครับ
ไอยูเป็ดอ่ะกูคุยกับมันมันก็ถามกูอย่างเงี้ยแล้วกูก็บอกว่าเฮ้ยซิกซิกก็น่าลองนะมันก็บอกว่าอืมก็อยากลองเหมือนกันนะมันพูดกูอย่างงี้
ใครวะ
เฮ้ยเอาดี
หรือเปล่านะ
มันพูดกับกูอย่างนี้ซิกซิก
ไม่ไม่
ซิกซิกพูด
เอาเหรอ
ใช่
นี่นะครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่อยูเป็ดไง
ผมขอบัตรผ่านกันได้ไหมครับ
กูถามมันถามกูว่าเฮ้ยต่อไปแก๊งไหนต่อกูบอก
เอางี้ถ้ามึงอยากได้บัตรผ่านอะกูอะมึงล่อ LK ดิกูไม่ตีมึงเลยมึงเอา LK
แต่ว่า
ได้บ่ายม็อกได้บ่ายม็อก
มันไม่แค้นเอซเหรอ
โอ้เออว่ะ
ไอ้ผมต้องผมยังไม่ได้ฟื้นของเลยครับ
มันนอนอยู่ข้างหลังนะพวกมันนอนอยู่ข้างหลังนะ
แต่กูอ่ะแต่กูแนะนำมันไปว่าถ้าสมมติว่ากูชนะเอซใช่ไหมถ้าถ้ากูชนะเอซก็เท่ากับว่ากูไม่ได้แพ้เขาถูกปะแต่ถ้ามึงจะมาฆ่ามาตีกูเลยไม่ได้มึงมึงต้องตีเอซก่อนถึงจะดูแบบดูมาตีกูต่อได้ดูคุ้มกว่า
ใช่ครับใช่
LK ไง LK เดี๋ยวกูข้ามให้เลยถ้ามึงชนะ LK อ่ะ
เหล็ก
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ว่ามึงไม่ไหวอ่ะว่ากับ LK ว่ามึงยังไม่ไหว
โอ้ยอย่าหมิ่นจัด
นะไม่กูมองว่าสำหรับกูนะ
อันดับสองจักรพรรดิโดนหมิ่นจัด
ไม่สำหรับกูอ่ะถ้าแบบไฟจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยกูสนุกกับ LK อ่ะแข่งด้วยว่ามึงน่าจะกินยากอยู่อ่ะ
เออเออพอพูดอย่างนี้นึกถึงคำยูเป็นเลยว่ะเออเนี่ยตอนนี้ซีซีเขาเปลี่ยนใหม่เยอะสี่สิบคนเท่ากันแล้วด้วยนี่มันพูดนี้
ย่า
เย็ดเย็ด
ตรงแอคเลยอะแบบแบบมาเลยอะยูเป็ดอะลมแบบว่าตบเพิ่งตบมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันๆอะเพิ่งตบ dg มาแล้วก็เลยมันๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนผมพักเยอะครับต้องฟื้นสักพักหนึ่งอะ
โอ้ยหมาโคแม่งไม่ใจเลยไปแจ็คไป
ติดหม้อหญิง
ไป
นะครับ
จัดอย่าทุเรศเอ้ย
ไอ้แจ็ครถอยู่ไหน
เจอเหรอใจเย็นใจเย็น
มีอะไร
ไปไปขึ้นมา
อะไรพี่มีอะไรมีอะไร
ว่าได้ตัวไม่มีบัตรมาหรือเปล่าต้องเช็ค
จริงปะตัวมันว้าร์ปมันก็ต้องใจเย็นบอกเพื่อนหน่อยสิไม่เป็นไร